คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว เรื่องจากเมลเชิญน้องลูกนัด
เห็นเรื่องเมื่อกี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับรับน้อง
อืม
อันนี้ก็เป็นชื่อเรื่องเกี่ยวกับ
ชื่ออะไรนะ
ต้อนรับน้องใหม่
ชื่อเรียง
ชื่อเรื่อง
อ๋อใช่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 ต้อนรับน้องใหม่
ชื่อเรื่องต้อนรับน้องใหม่แต่จะเป็นการต้อนรับยังไงต้องลองฟังดูครับ
ครับ เออเออเชิญเชิญเชิญ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณจีนครับ
อืม
คุณจีนบอกว่าคุณจีนเองเนี่ยก็เป็นคนค่อนข้างที่จะกลัวผีพอสมควร
อืมอืม
เป็นคนที่ขวัญอ่อนพอสมควรครับ
ครับ
คือคุณจีนตอนนั้นเนี่ยอายุอ่าเรียนอยู่ประมาณป สี่ ครับ
อืม
ซึ่งในหมู่บ้านของคุณจีนนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนเล็กๆครับ
อืม อืม
ซึ่ง ตอนนั้นก็มีนักเรียนอยู่กันน้อยมาก
อืม
แล้วก็คุณครูเนี่ยก็มีน้อยพอสมควรครับ
มีไม่กี่คน
ใช่ครับคุณครูคนหนึ่งเนี่ยจะสอนประมาณแบบควบชั้น
อืม ครับ
แล้วสอนหลายวิชามากๆเขาจะสอนแบบสมมุติว่าหนึ่งห้องก็จะมีแบบเอ่ออนุบาลหนึ่งอนุบาลสอง
อืม เออ
สอนรวมกันปหนึ่งปสองสอนรวมกัน
เหมือนที่เราไปทำให้โรงเรียนอ่ะคุณครูก็จะแบบดูแลหลายๆห้องเลยเออเออเออ
ใช่ครับ ใช่ครับอยู่รวมกันซึ่งในโรงเรียนเนี้ย
เออ
มีครูอยู่สามคน
อืม
รวมผอ รวมผออีกหนึ่งคน
อืม
ซึ่งรวมเป็นสี่คนซึ่งผอเนี่ยก็ลงมาสอนหนังสือด้วย
อืม
ตอนนั้นที่คุณจีนอยู่ป สี่ อะครับคุณจีนก็ได้ยินข่าวลือแว่วๆมาว่า
อืม
โรงเรียนจะเริ่มปิดตัวลงแล้วนะ
ครับ
เพราะมันต่ำกว่ามาตรฐานมากๆซึ่งทั้งคนในหมู่บ้านที่โรงเรียนเนี้ยครับก็เริ่มจะคิดหาทางย้ายนักเรียนเนี่ยออกไปอยู่โรงเรียนอื่น
เออ อ่า
ซึ่งครอบครัวของคุณจีนก็อยู่เป็นหนึ่งในนั้น
อืม
ตอนนั้นครับคุณจีนเนี่ยอยู่กับตากับยายครับอาศัยอยู่กับตากับยายก็ยังคิดหากันอยู่ว่าถ้าจะย้ายเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่ไหน
อืม
เย็นวันนั้นครับมี
อืม
ป้าของคุณจีนเนี่ยที่อยู่ต่างจะต่างหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเขาก็มาครับ
อืม อืม
เขามาพร้อมกับใบโบชัวหนึ่ง
อืม
ซึ่งเอามาให้คุณตาคุณยายแล้วก็คุณจีนเนี่ยอ่าน
ครับ
ใบโบชัวนั้นครับเป็นใบโบชัวเกี่ยวกับเป็นของอ่าเหมือนจะเป็นโรงเรียนประจำ
อืม
เอามาให้ดูเอามาให้ดูก่อนว่าเป็นยังไง
ครับ
คุณจีนก็ดูแต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าโรงเรียนประจำคืออะไรครับ
เออ
ก็เลยชวนกันว่าโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยเดี๋ยวป้ามารับนะเดี๋ยวจีนไปดูโรงเรียนกันว่าชอบหรือเปล่า ก็เดี๋ยวจะพาทัวร์ตอนนั้นคุณจีนก็โอเคน่าจะ น่าจะดีด้วยเพราะว่าก็อยากไปเที่ยวข้างนอกเหมือนกันไม่ค่อยได้ไปออกไปเที่ยวข้างนอกนานครับ
อืม
ทีนี้ครับพอวันรุ่งขึ้นป้าก็มารับที่ที่หน้าบ้านครับ
อืม
มารับด้วยทั้งที่ไปกันนะครับก็มีสามคนก็มีป้ามีลุงแล้วก็ตัวคุณจีนเองครับ
อืม
พอไปถึงครับก็คุณจีนเนี่ยกับป้านะครับก็ไปคุยกับผอโรงเรียนเลย
อืม
ซึ่งก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆครับตอนนั้นคุณจีนเองก็ไปเห็นสภาพโรงเรียนคือโรงเรียนกว้างมากใหญ่มากมีคนเยอะมากซึ่งแบบเหมือนแบบเปิดหูเปิดตาครับ
อืม อืม อืม
พอไปถึงแล้วตอนที่ระหว่างนั่งคุยกับผอคุณจีนก็แบบแทบไม่ได้คุยว่าไม่ได้ฟังว่าเขาคุยอะไรกัน
อืม
ก็เหมือนแบบกำลังกำลังตื่นตากับภาพที่เห็นอยู่
ครับ
พอคุยกันไปได้สักพักหนึ่งอะครับผอก็เรียกรุ่นพี่มาสองคนบอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวพาตัวคุณจีนเนี่ยไปดูโรงเรียนนะ
อืม อืม
ไปเดินชมรอบๆระหว่างนั้นผอก็จะขอคุยกับป้าของคุณจีนเป็นการส่วนตัวด้วย
อืม
ก็ตอนนั้นครับรุ่นพี่สองคนนั้นเขาก็
อืม
พาคุณจีนน่ะเดินไปดูรอบๆที่โรงเรียนนะครับ
อืม
ก็เดินดูไปเรื่อยๆเดินดูไปเรื่อยๆจนไปถึงหอหอหนึ่งครับ
ครับ
คุณจีนบอกว่าจำได้เลยว่านั่นคือหอเจ็ด
อืม
ตอนนั้นนะครับก็พอไปถึงหอนั้นจะเป็นหอปูนสองชั้น
อืม
ชั้นล่างครับจะเป็นลานโล่งๆแล้วก็จะมีที่นั่ง
อืม
ชั้นบนก็จะเป็นห้องนอนนะครับตอนนั้นคุณจีนก็นั่งรออยู่ตรงข้างล่างรุ่นพี่เขาบอกว่ารออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวจะขอเอาของไปเก็บก่อน
ครับ
แต่ว่าถ้าอยากจะเดินดูห้องอ่ะอยากเดินดูอะไรตรงเนี้ยก็เดินดูได้เลย
อืม
คุณจีนก็ยิ้มครับแล้วก็โอเคได้
ครับ
ระหว่างที่พวกพี่เขาไปเก็บของนะครับคุณจีนก็เดินดูรอบๆจนเดินขึ้นไปข้างบนที่ชั้นสอง
อืม อา
เดินขึ้นไปครับพอเดินขึ้นไปก็เห็นห้องเป็นสิ่งที่น่าแปลกใจของคุณจีนครับเพราะคุณจีนไม่เคยเห็นเป็นห้องที่เป็นแบบมีเตียงสองชั้น
อืม อืม
แล้วก็สองจะอยู่สองฝั่งฝั่งละประมาณสิบห้าเตียง
ครับ
ก็เดินดูรอบๆก็เห็นแบบโหเตียงที่นี่คือแบบสะอาดมากเก็บของเป็นระเบียบมากๆ
อืม อืม
คุณจีนก็อึ้งอะครับก็เดินดูไปเรื่อยๆไม่มีใครอยู่ในห้องนะครับ
อืม
เดินดูไปเรื่อยๆจนถึงประมาณเตียงที่สิบสาม
อืม
พอถึงเตียงที่สิบสามอะครับก็เหมือนได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอะไรอยู่ใต้เตียง
อืม
ก็เลยก้มลงไปดูครับอ๋อเป็นคน
อา
เหมือนเป็นคนกำลังหาอะไรอยู่ใต้เตียงก็ไม่รู้ครับ
อืม
หาของไปก็ก็แก๊กแก๊กคุณคุณจีนก็บอกว่าให้หนูช่วยไหม
ครับ
หนูตัวเล็กกว่าหนูน่าจะช่วยหยิบของได้
หนูมุดง่ายกว่า
ใช่หนูน่าจะมุดง่ายกว่า
เออ เออ
สักพักก็ไม่มีเสียงตอบกลับอะครับ
อา
แต่ว่าก็มีมือเนี่ยยื่นออกมาเหมือนแบบจะออกอะครับมือจิกที่พื้น
อืม อา
แล้วก็จะยื่นตัวออกมาแต่สภาพมือที่เห็นนะครับเป็นมือที่ช้ำเลือดช้ำหนอง
อา อุ๊ยอืม
มือซีดๆแต่แบบช้ำม่วงๆหน่อยๆ
อืม
คุณจีนก็เฮ้ยมือคนเราไม่น่าจะใช่แบบนั้น
อืม
พอมาดูที่มือตัวเองสีมันคนละแบบเลยสักพักหัวเริ่มโผล่ออกมาครับ
เออ
คิดว่าไม่น่าใช่คนแล้วเลยรีบวิ่งออกมาเลย
เออ เออ
รีบวิ่งแล้วก็ร้องไห้ออกมา
เออ
คุณจีนก็ลงมาร้องไห้เจอรุ่นพี่สองคนรุ่นพี่ก็ถามเป็นอะไร
เออ
รุ่นพี่ก็บอกว่าอ่าคุณจีนก็บอกว่าไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่ตรงนี้แล้ว
เออ ใครจะไปอยู่หัว
ใช่ครับแล้วก็แล้วก็ชี้มาที่ข้างบนชี้มาที่ข้างบน
เออ ครับ
ก็บอกว่าไม่เป็นไรนะสักพักก็โทรไปหาเป็นตู้โทรศัพท์อะครับโทรหาคุณป้า
อืม อืม
คุณป้าสิ่งที่คุณป้าพูดออกมาว่าอ๋อตอนเนี้ยมารับไม่ได้แล้วนะเพราะว่าย้ายคุณจีนเนี่ยเรียนที่นี่แล้ว
อืม อืม
ก็คือเหมือนไม่ได้มาแค่ดูโรงเรียนแต่คือย้ายมาให้อยู่เลย
อืม เอาย้ายเลยเรียบร้อย
ใช่ครับ ย้ายมาให้อยู่เลยตอนนั้นคือแบบใจสลายมากคุณจีนใจสลายมากแต่รุ่นพี่เขาก็พยายามปลอบว่าไม่มีอะไรหรอกที่เนี่ยคนอยู่เยอะสนุกนะได้เพื่อนเยอะด้วย
เออ เออ อืม อืม อืม
คุณจีนบอกไม่เอามันแย่มันแย่มากๆแล้วก็แบบชี้ไปข้างบน
อืม อืม
รุ่นพี่ถามว่าเจอยังไง
เออ
ไม่ได้ถามว่าเจออะไร
เจอยังไง
รุ่นพี่ถามว่าเจอยังไง
ก็แสดงว่ารู้ว่ามีอยู่แล้วแต่เจอแบบไหน
ใช่ ใช่ครับ
เออ
คุณจีนก็เล่าที่เจอไปให้ฟัง
เออ
พี่พี่พี่สองคนก็บอกอ๋อโอเคอ๋อแบบอ๋อดังมากโอเคไม่มีอะไรเขาต้อนรับน้องใหม่
เออ เหรอ
ใช่ครับเขาใช้คำว่าต้อนรับน้องใหม่
<chuckles> ครับ ครับ
เขาบอกว่าไม่เป็นไรนะคุณจีนน้องจีนเจอครั้งเนี้ยครั้งเดียวแต่จะไม่เจออีกแล้ว
อืม
คุณจีนก็ต้องจำใจอยู่ที่นั่นไปอะครับ
อืม
จนเวลาผ่านไปถึงประมาณป หก ตอนนั้นคุณจีนอยู่ป หกอะครับและพี่สองคนนั้นอะก็อยู่ม สามแล้ว
อืม
เขาก็จะไม่เรียนต่อที่นี่จะเป็นวันปัจฉิมนิเทศแล้วครับ
อืม
พี่สองคนเนี้ยเขาก็เรียกคุณจีนไปนั่งที่โต๊ะกินข้าวแล้วก็เหมือนอ้ำอ้างอึ้งอึ้งจะเกี่ยงคุยอะไรกันนู่นนี่นั่นจะบอกไม่บอกสักที
อืม
คุณจีนก็ถามพี่มีอะไรหรือเปล่าหนูไปทำอะไรให้หรือเปล่า
ครับ
คุณจีนเองก็บอกว่าอ่ารุ่นพี่เองก็เล่าให้ฟังบอกว่าอยากรู้เรื่องพี่น้ำไหม
อืม
คุณจีนก็ไข่พี่น้ำไหน
อืม
เขาบอกว่าคนที่เจอตอนวันแรกไง
ครับ
จำได้ไหมวันแรกที่เราเจอคุณจีนบอกจำได้ขึ้นใจ
อา
เรื่องมันเป็นยังไงว่ามาอ่ารุ่นพี่สองคนเขาก็เล่าให้ฟังครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยอ่าพี่น้ำเนี่ยครับก็เคยอยู่หอที่นี่เหมือนกันหอหอในนั้นเลย
อืม
พี่น้ำแกเป็นคนสวยครับเป็นคนที่ค่อนข้างขาวตัวเล็กน่ารัก
อืม
แล้วก็แกก็มีแฟนครับคบกับแฟนได้คนนึงเป็นคนที่หล่อหน้าตาดีเหมือนกันเรียนเก่งแล้วก็เป็นนักกีฬาที่มีสาวๆกรี๊ดค่อนข้างเยอะครับ
ครับ ครับ
คบกับแฟนได้ประมาณสองปีครับแกก็ท้องครับ
อืม
ท้องได้ประมาณสองเดือนกว่าๆ
อืม
พอรู้ว่าท้องแล้วอะครับก็เหมือนจะคุยกับแฟนแฟนก็โอเคงั้นเดี๋ยววันเรื่องวันรุ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวจะให้แม่มาหานะแล้วก็จะมาเซ็นใบลาออกเดี๋ยวจะไปหาเงินทำงานเลี้ยงลูกกัน
อืม อืม ครับ
พอวันรุ่งขึ้นนะครับแม่ของแฟนมา
อืม
มาเรียกให้คุณน้ำให้พี่น้ำเนี่ยไปหาด้วย
ครับ
ก็เรียกไปด่าครับ
อา
ด่าแบบเสียหายๆเลยว่ามายุ่งอะไรกับลูกมาทำอะไรแบบนี้ให้แบบตัดขาดกันไปเลยแล้วจะไม่รับผิดชอบด้วย
อา ครับ
ตอนนั้นพี่น้ำแกก็ตกใจครับแล้วก็เสียใจด้วย
อืม
ก็เลยกลับไปที่หอครับเวลาผ่านไปตอนเย็นนะครับก็ผ่านไปพอเช้าประมาณตีห้าครับมันจะเป็นเหมือนเป็นช่วงที่เขามาวิ่งกันปกติแต่พี่น้ำเนี่ยไม่ได้ลงมาวิ่งด้วย
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้มาเช็คชื่อเหมือนจะบอกอาจารย์ว่าลาป่วย
ครับ
พอวิ่งกันเสร็จแล้วครับก็จะถึงช่วงที่แบบมันทำเวรทำความสะอาดนู่นนี่นั่น
อืม
รุ่นพี่ของพี่ที่ ที่เล่าให้ฟังอะครับ เขาก็บอกว่า ไปทำความสะอาดนะครับ
ครับ
ที่ บ่อเก็บขยะ
ครับ
ก็คือเหมือนเอาขยะไปทิ้ง และเจอศพครับ
อา
เจอศพพี่น้ำ
เออ
แขวนคออยู่ที่ใต้ต้นมะขาม
เฮ้ย
ทีนี้ครับเขาก็เลยไปบอกครูครูก็เลยพยายามกันเด็กให้อยู่ในหอ
อา อา
อย่าออกจากหอไปไหน
อา
แล้วก็ ประสานงานเรื่องศพประสานงานเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ให้แล้วเสร็จ ทีเนี้ยครับพอพี่พอแฟนพี่น้ำแกรู้เรื่องครับแกก็แบบโทรมเสียใจเศร้ามากจนสุดท้ายก็ให้แม่มาลาออก
อืม อา ๆ
พอหลังจากนั้นได้ไม่นานนะครับ ก็ มีเพื่อนของแฟนพี่น้ำแกเจอกระดาษใบหนึ่งครับที่อยู่ที่ตู้ของแฟนพี่น้ำ
อืม อืม ครับ
เขียนในข้อความครับเขียนประมาณว่า ฉันรักเธอมากๆนะ
อืม
ถึงแม่เธอจะแบบ ตัดขาดพยายามตัดขาดเราทั้งคู่แต่ก็ไม่เป็นไรขอให้มาเจอกันหน่อยก่อนที่เราจะจากกันไปแต่เหมือนก็น่าจะไม่ได้เจอกันครับ
อา ครับ อา ๆ
แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ คนในหอก็อาจจะมีเจอแบบเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กบ้าง
อืม
เสียงโหยหวนบ้างหรือแบบบางทีเชือกที่แขวนคอครับยังอยู่
ครับ อืม
บางทีก็เห็นเชือกแกว่งทั้งๆที่ไม่มีลมเลย
ครับ
และสิ่งที่น่าพีคที่สุดก็คือพี่น้ำแกครับมารับน้องด้วยตัวเองทุกคน
อืม
ไม่ว่าใครจะมาใหม่แกจะมารับน้องด้วยตัวเองทุกคนครับ
อืม
เรื่องก็ประมาณนี้
อา นี่คือการรับน้อง
ครับ
นะครับ กับ เป็นลักษณะของ โรงเรียนประจำ
ครับ
หอพัก นึกถึงเรื่องเด็กหอ
อืม
มา ไปไหนก็ไม่ได้
ครับ
ย้ายก็ไม่ได้ มันไม่ใช่อิสระเสรีที่แบบพอเจอแบบนี้ปุ๊บแล้วมันจะย้าย
ใช่
โอ้ ห้องนี้มีผีไม่เอา ไม่เอา ไปอยู่ห้องอื่น มันมันไม่ได้ไง
ครับ ใช่
มันถูกบังคับด้วย ด้วยกฎเกณฑ์
ครับ
ด้วยอะไรหลายๆอย่าง เพียงว่าเราต้องปรับตัวอยู่กับมันให้ได้อะ
ใช่ครับ
แล้วมันจะต้องจิตแข็งขนาดไหนวะ
แล้วคือความแบบใจสลายก็คือแบบ
เออ
ที่หลอกมาคือแค่จะมาดูโรงเรียนสุดท้ายคือมาปล่อยทิ้งไว้เลย
อ่า อ่า ก็ใช่อะดิ อันนี้คือแบบช็อต feel มากนะ
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวมาดูโรงเรียนประจำไปไง เอาไปดูก่อนก็แล้วกันที่ไหนได้คือแอบย้ายมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ยังไม่ทันจะรู้เลยว่าตัวเองจะต้องมาเรียนที่นี่มาอยู่ที่นี่ เจอซะก่อน
ครับ
โอ้โห
ใช่
เนี่ย หลังจากนั้นมันคือความบันเทิงล้วนๆอืม
ครับแต่ก็เหมือนจะเจอแค่ครั้งเดียวเหมือนที่รุ่นพี่เขาบอกว่าก็เจอแค่ครั้งเดียวเหมือนมารับน้องแล้วก็ไม่ได้เจออะไรอีกเลย
เออ แต่ใจมันก็เสียแล้วมะ
ใช่
ใจมันเสียนะ
ครับ
ต่อให้เจอแบบครึ่งครั้งก็ได้อะ ก็ใจเสียอยู่ดีโอ้แต่อยากจะบอกว่าพอเราปรับเปลี่ยนมาจากเรื่องที่อ่านแล้วมาเล่าให้ฟังคนละ
ครับ
feel เลยเห็นไหม
ครับ
อันเนี้ยเริ่มมีแบบ dynamic ในการเล่ามีแบบมีเสียงมีขึ้นมีลงมีลูกล่อลูกชน
ครับ ครับ
ถ้าอ่านเนี่ยมันจะเป็นแบบโทนเดียวเหมือนนัดร้องเพลงอ่ะ
โอ้โห
เนี่ย ดี
ขอบคุณครับ
ถือว่าทำออกมาได้ดี เอาละครับ
ครับ
ทีนี้แหละฮะ ความบันเทิงจะอยู่ในสัปดาห์หน้า
ครับ
เหลืออีกหนึ่งคนที่ยังไม่ได้ทดลอง แต่ผมเชื่อว่าเขาทำได้
ครับ โอ้ยเขาเจ้าแม่ TikTok
ใครใครเจ้าแม่
สาวแอน
เขาเป็นเจ้าพ่อ
อ๋อเจ้าพ่อโอเค
เจ้าพ่อจะจะเป็นเจ้าแม่วะ
จะเป็นเจ้าพ่อหรือเจ้าแม่ดี
หรือจะเป็นแล้วแต่อารมณ์เขาด้วยนะ
ครับ
บางทีเขาอาจจะเป็นเจ้าพ่อ
บางทีเขาก็กรี๊ดสาว
บางทีเขาก็ออกจะเป็นเจ้าแม่
เขาเขาก็กรี๊ดหนุ่มบางที
เนาะมันแล้วแต่
ครับ
เป็นเจ้าไส้เดือนแล้วกัน ไปเรื่อยอ่ะ
<laughs> ครับ
สาวแอนอ่ะอ่าแล้วแต่อารมณ์เขาแต่ละวัน แต่ถือว่าทั้ง
ครับ
น้องเนย ทั้งขุงขิง ทั้งลูกนัดทำออกมาได้ดี
ครับ
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
โอ้ขอบคุณครับ
อ่าถือว่าโอเคถือว่าโอเคถือว่าโอเคอ่า นะฮะรอนะ
ครับ
รอสัปดาห์หน้าแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องจากเมลก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้
ครับค่อยๆพัฒนากันไป
ดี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 เออเนี่ยนะไงใครนี่เป็นคนแบบจุดเริ่มต้นนี่ต้องยกความดีความชอบให้เขาเอาไปสักสิบสองเดือน
โอ้โหหมายถึงว่าโบนัส
ปฏิทินก็เล่นเหมือนเดิม
แฮ่ <laughs>
ให้เนยสิบสองเดือน
ครับ
มีวางที่โต๊ะอยู่
โอ้โหยังไม่ได้ให้ใคร
<laughs> เออนะครับอ่ะอย่างที่บอกคือเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ฝากไปเป็นเรื่องราวพิมพ์มาเป็นตัวหนังสือแบบนี้แล้วก็ส่งมาที่อีเมลของรายการที่ the ghost radio thailand at gmail dot com หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว